ดีตรัฐบาลเพื่อไทยเป็นยังไง วันนี้แล้วสินะ ก็จะมีการจัดเป็นอีเวนต์เหมือนกัน เปิดตัวผู้สมัครสสบางส่วนของพรรค ภายใต้แคมเปญเพื่อไทยจะกลับมา รวมถึงยกเครื่องพรรค ยกเครื่องประเทศไทย อาจท่านผู้ชมจะจำได้ วันนี้จะมีการแถลงนะครับท่านผู้ชม 7 ตุลาคมบ่ายโมงครึ่ง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเริ่มต้นแคมเปญที่ชื่อว่า
ยกเครื่องเพื่อไทย
ยกเครื่องเพื่อไทย
ยกเครื่องประเทศไทยค่ะ โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรครอบแรก และคุณแพทองธารอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแสดงวิสัยทัศน์ด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีการถ่ายทอด Facebook กับ YouTube ของพรรคเพื่อไทย โดยระบุว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้งในการเดินหน้าใหม่ของพรรคเพื่อไทย โดยจะเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของพรรคที่จะยกเครื่องพรรคและยกเครื่องประเทศไทยไปพร้อมกันเพื่อเดินหน้าต่อพร้อมกับทุกการเปลี่ยนแปลง พรรคเนี่ยได้รวบรวมความคิดเห็นเอามาศึกษา แล้วก็ถอดบทเรียน
ที่จะปรับปรุงพรรคให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อให้พรรคการเมืองที่เป็นสถาบันการเมืองที่มีรากฐานมาอย่างยาวนาน ให้ประชาชนสามารถฝากความหวังได้มากขึ้นกว่าเดิม
เดี๋ยวเราตามดูกันในความเคลื่อนไหวนี้แล้วช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ